ตัณหาตัหปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานะปัจจยาพระโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีพบพะวะปัจจยาชาติ เพราะมีพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจจยาชะรามรนังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัส ปุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวะเมตัสสะเกวะลัสสะทุกขบขันทัสสะสมุทโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชายะตะเววะอเสสวิราคะนิโรธาสังคาระนิโรโธเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังคาระนิโรธาวิญญาณน,นิโรโธเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ บิญญาน,นิโรธานามรูปนิโรโธเพราะมีความดับแห่งบิญญาณจึงม,มีความดับแห่งนามรูปนามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธา ปัศนิโรโธเพราะมีความดับแห่งสลายจตนะจึงมีความดับแห่งปัะปัศนิโรธาเวทนานิโรโธเพราะมีความดับแห่งปัะจึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธา ตัณหานิโรโทเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรธโอ เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานะนิโรธาภะวะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภะวะนิโรธาชาตินิโรโธเพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชรามะระนัะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแหลชรามรณะโสกะ ปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจินดับสิ้นเอวะเมตัสสะเกวะลัสสะทุกขขันทัสสะนิโรโทโหตีติความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้สาธุอิทัพิขเว อริยาสาวกโกปฏิจจสมุปาทันเยวะสาธุกันโยนิโสมานาสิกรโรติภิกขุทั้งหลายอาริยาสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัสมิงสติ อีทางโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุป,ปาทาอีทางอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแหน่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอัสติอิทางนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอีทางนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปญาติทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาระปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมญญีวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปปัจจยสลายาตน,นัเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะสลายตนะปัจจัยาพัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจยา ตัณหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานะปัจจยาพระโอเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีพบพระวะปัจจยาชาติ เพราะมีพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจจยาชรามระนังโศกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโศกะปริเทวะทุกขโทมนัส อุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวะเมตัสสะเกวะลสสะทุกขขันธสสะสมุทโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชายะตะเววะอเสสวิราคะนิโรธาสังคาระนิโรโทเพราะความจางคลายดับ ไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณน,นิโรโทเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณน,นิโรธานามรูปะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงม,มีความดับแห่งนามรูปนามรูปะนิโรธาสลายตาณะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงม,มีความดับแห่งสลายตานะสลายตนณะนิโรธา ภัสสนิโรโธเพราะมีความดับแห่งสลายจตนะจึงมีความดับแห่งภัสสผัสสนิโรธาเวทานานิโรโธเพราะมีความดับแห่งภัสส จึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาตัณหานิโรโทเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานะนิโรธาภะวะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภะวะนิโรธาชาตินิโรโธเพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชรามะรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชชนติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแหลชรามรณนะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัส อุบายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้นเอวะเมตัสสะเกวะลัสสะทุกัดขันธสสะนิโรโทโหตีติความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้สาจึงมีความดับแห่งตัน